ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่นรินทร์ งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ หก ฟัน แปดสอง ชุด สาม ตัว ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์สามเก้า เจาะ หกหนึ่ง เก้าหก เก้าสอง ศูนย์ห้า ศูนย์สอง และ ศูนย์เก้า ชุด สาม ตัว ศูนย์สามหก ระวังเบิ้ล หกหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ